เพิ่งได้อัปเกรดพลังมา EP ที่แล้วไหนดูหน่อยโอ้ มากันเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสับแขนขาด แขน เอ้า โดนดึงกลับไปด้วย ไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาอยู่กันกับ Skibidi Toilet EP ที่ 70 part ที่ 1 หลังจากที่
Wow.
EP ที่แล้วมีการอัปเกรดอาวุธกันเล็กน้อยของเหล่า titans แล้วก็รวมไปถึงการให้พลังแกนกลางของไททัน tvman ที่มอบให้ไททัน cameraman แต่ว่าไททัน speakerman ไม่ได้ไปนะฮะ ก็มีการน้อยใจกันเล็กน้อยนะ หลังจากนั้นก็จะเกิดอะไรกันขึ้น เดี๋ยวติดตามกันต่อใน part นี้เลย เราไปรับชมกันเลยละกัน เอาละเปิดฉากมาปาระเบิดเข้าไปนะครับ ตุ้ม แล้วก็โอ้โหปืนไฟป่ะ ปืนไฟนะฮะ อันเนี้ยเผายับเลย แล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ย อย่างเท่เฮ้ย อย่างเท่อ้าว มาแป๊บเดียวตายเลย มาแป๊บเดียวร่วงเลยนะครับ ตัวเท่จริงเมื่อกี้ โอ้ยอันนี้โอ้โหปืนพลาสมาแบบสีแดง เหมือนไททัน speakerman นะครับ สีแดงเลยเนี่ย เป็นเพื่อน speakerman ป่ะเนี่ย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ใครรู้บอกทีหน่อยนะครับ โอ้โห มากันเป็นกองทัพแล้วเนี่ย โอ้โห มี jetpack กันหมดเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ดูดิ นี่ jetpack หนีมาอุ้ยจุกจุก โคตรโหด มีจุกด้วย เอาว่ะ ตัวนี้ตัวอะไรไม่ธรรมดานะครับ มีจุกด้วย มี jetpack มีครบเลยเดี๋ยวนี้ เอาว่ะปืนพลาสมาเหมือนจะยิงไม่เข้านะครับ ตัวใหญ่ไปอ่ะทุกคน วู้ มาทั้งโล่ทั้งหมวกนะครับ แล้วก็มีปืน ต้องมีคนช่วยแล้วล่ะ นี่ไง ไททัน cameraman มาก่อนเลยครับ เอาว่ะ เพิ่งได้อัปเกรดพลังมา EP ที่แล้ว ไหนดูหน่อยวู้ โคตรแรงนะครับ ปืนแบบกี่กระบอกวะนะ 4-5 กระบอกนะฮะ ยิงยัดหน้าไปหนึ่งที ไม่รู้ว่ายิงได้เท่าไหร่นะ พลังงานมีหมดหรือเปล่า อะไรครับ นี่ไง ไททัน tvman นะครับ ชอบว่ะทุกคน ไททัน tvman นี่คือ warp ไปฟันได้นะครับ speakerman ไฟไหม้ ไททัน speakerman ไฟไหม้ อ้าว ในที่สุดนะฮะ ในที่สุดก็มอบพลังให้บ้างแล้ว ไททัน speakerman เอาคึกเลยทีนี้คึกเลย เฮ้ยระเบิดนี่หว่าไอ้พวก bomb นะฮะ พวกนี้จะมาทิ้ง bomb ยังไง พลังใหม่ ยิงรัว <laughs> ปืนกลเหรอ โอ้ปืนกล เอาไปโดมาอีกแล้ว <laughs> ไปขโมยแขนมาอีกแล้วนะฮะ เป็นแขนแบบน้ำกรดเหรอ ยังไงต่อโอ้โหยังเพลินยังเพลินไททัน speakerman ยังเพลินนะฮะ มากันเพียบเลย เฮ้ย โคตรเท่ทุกคนชอบจัดเลยทุกคนท่าเนี้ยโอ้โหลงมานั่งอย่างเท่ โอ้โหเท่จริงทุกคน โอ้เหมือนแบบไอรอนแมนเลยอะทุกคนเหมือนฉากไอรอนแมนภาค2มั้งที่มันแบบเป็นเลเซอร์รอบตัว ดีเจมาแล้ว ดีเจ skibidi อะไรอ่ะ เฮ้ย แอสโตไอ้นี่มันคนที่ทรยศจีแมนนี่หว่า แล้วมันโอ้โหจับได้ด้วย มันจับปืนเลเซอร์ได้แล้วก็หลบได้นะครับ เอาดิยังไง ไททัน tvman ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสับแขนขาด แขน เอ้า โดนดึงกลับไปด้วยแล้วก็ปาดอัดหน้าเข้าไป โอ้โหยังเอาแขนรับได้นะครับโหดจังวะอัปเกรดมามันเป็นแขนอะไรไม่รู้นะครับ แอสโตนี้แม่งไปอัปเกรดมาแล้วนี่แก๊งวูแมนนะครับ3คน ไปทางนู้นไปทางนู้นเหรอ โอ้เข้าในฐานทัพแล้วนะครับอ๋ออันนี้คือ เพื่อข้างในนะเพื่อข้างในดูกล้องนะครับ อันนี้น่าจะ POV คิริโตะเหมือนเดิม แต่ไอฉากแรกอะอยากรู้ว่า POV ใครนะครับแล้วไฟดับ จังหวะนี้ไฟดับ ยังไง ยังไงครับข้างบนตัวอะไรวะ เพิ่ง skibidi ตัวอะไรวะน่ะ โอ้จบเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปเหตุการณ์ใน EP นี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญสำคัญกันบ้างเริ่มมาถึงนะฮะก็เป็นการบุกโจมตีของเหล่าพันธมิตรแล้วก็มีการโต้กลับของพวก skibidi มานะฮะเห็นป่ะมากันเพียบเลยแต่ว่าตัวนี้ให้ตัวอะไรเก่งมากดูดิมีทั้งปืนพลาสมานะครับมีทั้ง jetpack อะไรครบเครื่องเลยแล้วดูบุกเข้าไปคนเดียวนะจุกได้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็น ลาส Skibidi Toilet นะฮะเห็นป่ะมีชุดเกราะเพียบเลยมีหมวกเกราะทำให้ปืนพลาสมาธรรมดายิงไม่เข้านะครับแต่ว่าฉากนี้นี่ไททัน cameraman มาช่วยไว้นะครับที่ได้อัปเกรดพลังจาก EP ก่อนมายิงลำแสงปุ้มเข้าไปทีเดียวหายเลยนะฮะแล้วก็โจมตีกันต่อเนื่องรวมถึงไททัน tvman นะฮะก็นี่โผล่มาตัดเข้าไปได้ แล้วสุดท้ายนะครับช็อตเด็ดของเราก็คือฉากให้พลังนะฮะของไททัน tvman มอบให้กับไททัน speakerman ที่ EP ที่แล้วไม่ได้นะฮะ EP นี้ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คึกเลยคึกปุ๊บโจมตีบินเข้าไปตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหดูดิโจมตีกันยับแล้วก็ไททัน cameraman ไปโดปืนชาวบ้านเขามาอีกแล้วนะครับแขนชาวบ้านเขามานะฮะสุดท้ายก็เป็นฉากจบ ไม่ใช่ฉากจบดิเป็นฉากปิดการต่อสู้ที่ดีมากนะครับของไททัน speakerman ดูดิปลิวหายหมดเลยเนี่ยชอบมากนะฮะฉากเนี้ยเป็นท่าที่แบบว่าค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ลงมา act อย่างเท่ทุกคนอันนี้นะฮะ ต่อไปก็เป็นฉากที่ DJ Skibidi โผล่มานะครับแต่ก็โดน แอสโตนะฮะเล่นงานตุ้มดึงออกไปบางคนบอกว่าเป็นการ เปลี่ยนร่างแต่เราไม่ใช่นะครับอันนี้แอสโตที่มันเคยทรยศ G-Man อะสุดท้ายแอสโตมันไปอัปเกรดมาโคตรเก่งเลยทุกคนดูดิหลบลำแสงจับลำแสงได้และที่สำคัญนะครับมันสามารถแบบจับมีดของไททัน tvman ที่โผล่มาเนี่ยดูดิปับเข้าไปโดนจับแล้วก็ปาคืนให้ด้วย โหดเกินนะฮะ แอสโต skibidi เนี่ยเก่งมากนะฮะต่อไปก็จะเป็นฉากที่รวมพลของเหล่า สาวๆนะครับทั้ง3คน แล้วก็จะเป็นการบุกเข้าไปช่วย แก๊งที่บุกเข้ามาก่อนนะครับเพื่อแบ็ค cameraman เพื่อคิริโตะ แล้วช็อตนี้นะฮะก็จะเป็นการปิดไฟโดนตัดไฟดิใครจะไปปิดไฟใช่ไหมโดนตัดไฟแล้วก็สุดท้ายเหมือนจะมีอะไรมาข้างบนนะครับแล้วก็จบ EP ไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 70 part ที่ 1 เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมว่า EP นี้ค่อนข้างสนุกมากนะฮะมีการบู๊กันแหลกลานเลยนะฮะแล้วก็ชอบใจมากเลยช็อตนี้นะฮะที่เป็นการควงสว่านของไททัน speakerman ถ้าเพื่อนๆชอบใจถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว EP 70 part ที่ 2 มาเมื่อไหร่จะรีบทำลงเลยนะฮะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย